สวัสดีครับจากเผจเครื่องมือช่างทางเผจเครื่องมือช่างจะขอนําเสนอเครื่องปั๊มลมขนา30ด30ลิตรยี่ห้อวอร์จิรุ่น WD550 ให้กําลังมอเตอร์มาถึง550วัตต์ปั๊มเป็นระบบออยฟรีเสียงเงียบไม่มีกลิ่นน้ํามันไม่ต้องใช้น้ํามันหล่อลื่นมีเกวัดความดันลมให้เห็นอย่างชัดเจน สวิตอโตเมติกตัดเมื่อลมเต็มเติมเมื่อลมขาดมีล้อเลื่อนสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายใช้งานสะดวกให้ลมดีเต็มกำลังหากคุณสนใจสินค้าปั๊มลมขนาด30 Virgin, ลิตรยี่ห้อ Virgin ิรุ่น w d 550ติดต่อหาเราทางอีเอลได้เลย